วัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนอันน้องเพนเน่สวัสดีหน่อยค่ะแล้วยิ้มหวานหวานสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อืมเอาพูดกับทุกคนหน่อยแล้ว เออสวัสดีค่ะแล้ว เออสาวผมตั้งมาแล้ว สาวผมตั้งมาแล้วค่ะ ค่ะทุกคนสาวผมตั้งผมสีผมสั้น เออ นี่ค่ะ เว้ายากยากค่ะทุกคน นั่น ตกล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะ หืม สะของค่ะทุกคนเพิ่นสิมักสะของ เมื่อกี้นี่ให้อยากกินข้าวโพด ให้ว่าซั่นหนึ่ง เออ หนูอยากกินข้าวโพดเหรอลูก อ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหวานแม่จะให้กินข้าวโพด เอา อ่ะอ่ะสนับสนับ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  เอ้ย นั่น เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อยให้อยากกินข้าวโพด เอ้ย แขวก็บ่ทันได้มีอยู่ เพิ่นคันแขวคือจั่งใดบุนี่ค่ะ หืมเห็น ตอนแรกอัน ลำไยย้านคาคอเพิ่นนะลำไยก็เลยบิดหางเพิ่นออกให้ว่าซั่นหนึ่ง อืม อร่อยไหม ขึ้น กินได้ไหม หืม นั่น หมาน้อย ไหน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  โอ้ยเนาะ โอเคเนาะค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็มาทักทายเนาะค่ะ ก็น้องเพนนี่น้องเพนนี่เริ่มเว้ายากแล้วนะคะเออนั่นตกล่ะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาอัปเดตน้องเพนนี่เนาะค่ะเนาะเออเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะน้องเพนนี่บ๊ายบายทุกคนหน่อยนะลูกบ๊ายบายค่ะ